ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสีมารีวิวบ้านน็อคดาวน์นะครับเป็นบ้านเหล็กนะครับพี่น้องครับที่หลังนี้นั่นสมบูรณ์แบบแห้งเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวพร้อมเนาะครับเนาะแล้วก็เป็นหลังที่มีขนาดใหญ่นะครับตอนนี้สร้างไปแล้ว 80% ละเพิ่นว่าสร้างเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวพี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับมื้อนี้มาลุงพดเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าบุรีรัมย์นะครับอำเภอประโคนชัยนะครับก่อนอื่นเฮาสวัสดีสร้างบอยก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับมื้อนี้พารีวิวบ้านหลังทรงจั่วบ่ครับ
ครับผมทรงจั่วครับหลังนี้ครับผม
โอ้ทรงจั่ว
ครับ
โอ้สวยงามโครงนี้บ้านหลังนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้กว้าง3 เมตร ยาว6เมตร50ครับ
3 เมตรยาว6เมตร50เป็นทรงนิยมอีกทรงหนึ่ง
ครับ ใช่ครับทรงจั่วจะลูกค้าจะโทรมาถามกันเยอะมาก
โอ
ครับผมค้รับ
ได้ข่าวว่าหลังนี้สมบูรณ์แบบมากมีห้องน้ำ
ใช่ครับผมตัวนี้จะมีห้องน้ำในตัวเลยครับ
ครับเดี๋ยวพาขึ้นชมหน่อยครับหลังนี้
ได้ครับ
มีคนจองหรือยังครับหลังนี้
ตัวนี้จองแล้วตัวนี้จองแล้ว
อันนี้จองแล้ว
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวพาชมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหลังนี้
ตัวนี้ 80% แล้วครับตัวนี้
80%
ครับ
ด้านหน้านี้มีอะไรบ้างครับพิเศษหลังนี้
ตัวนี้ เคาน์เตอร์บาร์เหมือนเดิมเป็น
เคาน์เตอร์บาร์เหมือนเดิม
ครับเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์หนา
โอ้ผมว่าหนานิ้วหนึ่งได้นะเนี่ย 2 เซนครึ่งใช่ไหมครับ
ครับนี่ 2 เซนครึ่งครับเนี่ยเป็นลายเสี้ยนไม้เลย
หนามาก อ๋อ
ครับ จะใช้ตัวเดียวกันกับตัวที่นั่ง
โอ้นี่ลายเสี้ยนชัดเจนจะใช้ตัวเดียวกัน
ครับ ลายเสี้ยนลายเสี้ยนครับที่นั่งจะประมาณนี้เลยครับ
ครับ อันนี้มีสองที่นั่ง
ใช่ครับซ้ายขวาครับ
ซ้ายขวา
ครับมีที่นั่งซ้ายขวาครับลูกค้าจะเลือกเป็นที่นั่งยาวก็ได้หน้ายางหลังนั้น
ครับ
ก็จะเป็นที่นั่งยาวก็บันไดขึ้นด้านนี้ครับ
อ๋อหลัง ครับ บันไดขึ้นข้าง
ใช่ครับบันไดขึ้นข้างฝั่งนู้นจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์
ครับอ๋อคือให้ทางเลือกได้
ครับคือทุกหลังอ่ะครับทุกหลังจะมีเคาน์เตอร์บาร์ให้ครับ
ครับแล้วก็ดูว่าแข็งแรงขนาดไหนนี่กระเบื้องมันกี่กิโลนี่ครับที่ตั้ง
ใช่ ครับนี่อันนี้
นี่ดูที่นั่งก่อน
กระเบื้องเกรดเอครับนี่ลูกค้าเลือกสีเองเลือกลายเองครับผม
อ๋อ
ครับ
ขอดูของลูกค้าหน่อยลูกกำลังปูกระเบื้องเลย
นี่ครับ ช่างเขา ใช่ครับช่างเขา
เราต้องเดินระวังหน่อยนะครับ
ใช่ครับ นี่
โอ้ลูกค้าชอบชงลายไม้แบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับลูกค้าชอบลายไม้ ครับ นี่ผนังก็ฉาบเหมือนเดิมฉาบเรียบ
โอ้ฉาบเนียนเหมือนเดิม
ครับ ตู้คอน sumer ก็ใช้เป็นระบบ RCBO เหมือนเดิม
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตช่างบอยแป๊บนึงนะครับขอมาดูระบบไฟให้ลูกค้า
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าพอเราเข้ามาตรงขวามือก็จะเป็น กล่อง สวิตช์เนาะ
ครับผมสวิตช์กับปลั๊ก
แล้วก็ปลั๊กสามตา
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะเป็น
ตู้คอน sumer ครับ
ตู้คอน sumer ที่แบบว่ากันดูดกันช็อต
กันดูดครับ ใช่เป็นระบบ RCBO ครับ
อ๋อ RCPO นะครับเนี่ยจะรีวิวให้ลูกค้าดูทุกหลังว่าหลังที่นี่มันมีระบบอะไรบ้างพอเข้ามาแล้วห้องนี้ล่ะครับ
ครับ ครับ คือเรา ห้องนี้จะกว้าง3 เมตรยาว3เมตร50ก็คือห้อง3คูณ3เราเคยทำแล้วทีนี้ลูกค้าบอกว่ามันค่อนข้างแคบไปนิดนึง
ครับ
ผมก็เลยขยับไซส์มาเป็น3เมตร50ครับให้ลูกค้าได้แบบว่าโล่งหน่อยครับวางเตียงวางอะไรได้สะดวกขึ้นครับแล้วก็ห้องน้ำแต่ก่อนผมจะทำไซส์เมตร50คูณเมตร50นี่ผมจะขยายเป็นเมตร70คูณเมตร50
อ๋อ ครับ โหก็กว้าง โอ้อยากดูห้องน้ำเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับ
ก็คงจะเข้าใกล้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ
นี่
เพราะช่างกำลัง ตรงนี้น่าจะแห้งแล้วเนาะตรงหน้าห้องน้ำโอ้แต่ลูกค้าก็ตาถึงนะเลือกกระเบื้องแบบนี้ก็สวยเป็นลายไม้
ครับตรงนี้แห้งแล้วครับเหยียบได้ ครับ ครับเป็นลายไม้ครับผม
กระเบื้องเกรดเออย่างดี
ใช่ครับคือในห้องน้ำก็เหมือนเดิมมีชักโครกมีอ่างล้างหน้ามีกระจกมีราวตากผ้ามีฝักบัวให้เรียบร้อย
ครับ โอ้ accessory พร้อม
ใช่ครับคือครบจบครับ
ปูกระเบื้องด้านข้างให้ด้วยไหมครับห้องน้ำ
ครับปูผนังให้1.60 เมตรสูงขึ้นมา1.60 เมตรครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับโอ้ใส่รองเท้าเข้ามาได้นะครับตัวนี้ช่างกำลังทำอยู่เนาะ
ครับผม ใช่ครับตัวนี้
กว้างนะครับช่าง
ครับเพราะว่าถ้า1.50
กว้าง
เมตรคูณ1.50 เมตรห้องน้ำจะค่อนข้างแคบวางตำแหน่งยาก
ครับเราก็เลยเพิ่มให้
ครับ เพิ่มให้เป็น1.70 เมตรคูณ1.50 เมตรครับขยับไม้นิดหนึ่งมันจะดูโล่งขึ้นครับ
อ๋อ ครับ
ก็มันจะมีปลั๊กมีสวิตช์ห้องน้ำตรงนี้ให้เลยครับ
อ๋อนี่มีสวิตช์หนึ่งสวิตช์นี้ใช้ควบคุมตรงห้องน้ำ
ใช่ครับผมว่าตรงนี้เราสามารถลูกค้าสามารถหาโต๊ะหาอะไรมาวางเผื่อเสียบกาแฟอะไรนิดหน่อยตรงเนี้ยมุมเนี้ย
โดยตรง อ๋อเนาะเป็นมุมที่สวยงามพอสมควร
ครับผม ครับ
มุมนี้เป็นมุมอยู่นิดนึงพอมีปลั๊กไฟเข้ามาตรงนี้อาจจะวางเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็ได้ไหม
ครับผมเล็กๆครับผมไม่ต้องยากครับนี่ก็มีช่องแสงให้
เนาะ เป็นมุมเล็กๆขนาดเมตรกว่าไหมครับ
ครับตัวนี้ประมาณเม็ดกว่าๆครับเม็ดนิดๆตัวนี้ครับจะเหลือประมาณเม็ดนิดๆช่องตรงนี้
นะครับน่าจะพอวางโต๊ะวางอะไรได้
ครับ ครับ
สวยหรูอยู่นะครับนี่คือ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่สวยงามมากคือการเก็บสายไฟเก็บอะไรนี่คือชอบที่ของช่างบอยอย่างหนึ่งก็คือทำไฟให้หมดเนาะ
ครับก็คือผมจะใช้เป็นระบบเดินร้อยท่อทั้งหมดเลย
ครับ
ครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหนูมันจะเข้าไปอยู่ตอนไหน
อ๋อ
ครับ
ข้างบนนี่ไม่ใช่เดินสายเปลือย
ไม่ครับผมเราใช้เป็นระบบร้อยท่อทั้งหมด
ร้อยท่อ อ๋อ
ครับร้อยท่อครับใช้ท่ออย่างดีครับ พวกเนี้ย
ครับจริงๆแล้วผมไม่อยากขึ้นสภาพเลยว่าถ้าเราไม่เดินระบบไฟให้นี่เขาจะไปเดินมันจะไม่สวยเนาะไปเดินเอง
ครับมันไม่สวยไปเดินโชว์มันไม่สวยครับมันจะเห็นพวกถึงจะใส่รางก็เหอะมันก็ดูมันไม่เนียนตาเหมือนอย่างเงี้ย
อ๋อ มันไม่เนียนตา
ครับเวลาเก็บการอะไรมันดูเนียนตากว่า
ครับ
ครับผม
โอ
ที่่ ผมคือว่าพวกโครงสร้างเหล็กอ่ะผมจะรับจบระบบไฟให้เรียบร้อยหมด
ครับ
ครับผม
หลังนี้ 202,000รวมส่ง100
120,000
กิโลเมตร
ใช่ครับผมตัวนี้
ครับอ๋อนี่ขนาดกว้างเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับก็หน้าต่างก็เหมือนเดิม อันนี้เมตรคูณเมตร
เมตรคูณเมตร
ครับผม
ส่วนประตูเข้านี่เท่ากันหมดก็คือ
เท่ากันหมดครับเมตร 79 คูณ2 เมตร
เมตร 79 คูณ2 เมตร
ครับผม
โหอันนี้ระบบชัดเจนมากแล้วก็ข้างหน้านี้ค่อนข้างกว้างนะครับหลังนี้
ครับ ครับผม
ประมาณ 80% แล้ว
ครับ 80% แล้วครับผม
ครับ
ตัวนี้
ก็รอรีวิวอีกพอเสร็จแล้วมารีวิวให้ลูกค้าดูอีก
ครับ
หลังนี้ก็สวยเป็นบ้านได้เพราะว่ามีห้องน้ำมีอะไรคือเสร็จสมบูรณ์เนาะหลังนี้
ครับผม ใช่ครับตัวนี้คือผมจะอำนวยความสะดวกให้ทั้งหมดเลย
ครับ
พวกสายพวกอะไรเราใช้เป็นระบบมาตรฐานของการไฟฟ้าหมดเลย
โอ
ครับเว้ลาการไฟฟ้ามาตรวจลูกค้าสามารถขอบ้านเลขที่ได้เลยเพราะว่าระบบไฟเราเดินเป็นระบบปัจจุบันให้
ครับ
ครับก็คือมันจะเป็นระบบสายกาว ครับแล้วก็พวกลิงก์สายลิงก์ในตัวจะลิงก์ไม่เหมือนในสมัยโบราณ ครับมันจะคนละระบบเลยทุกวันนี้ที่
อ๋อ ครับ
ไอเป็นกฎระเบียบของการไฟฟ้าที่เขากำหนดขึ้นมาใหม่
ครับ
ครับแล้วความปลอดภัยของลูกค้าจะมีมากขึ้นครับแล้วยิ่งเราเลือกใช้ของดีๆให้ลูกค้าครับเป็นระบบกันดูดไปด้วยเพราะว่าถ้าตู้อ่ะปกติมันมีกันดูดไอ้กันช็อตอย่างเดียวครับแต่ถ้ามีระบบ
อืม ครับ
RCBO เข้ามาช่วยมันก็จะช่วยมีตัวกันดูดให้ด้วยครับผมครับ
อ๋อคือความปลอดภัยของบ้าน
ก็คือผมจะใส่ใจทุกรายละเอียดให้ลูกค้า
ครับ
ครับผม
โหเราพัฒนาไปจนถึงขั้นทำไฟแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดแล้วก็
ครับ
จริงๆผมไม่เคยรู้นะว่ากฎหมายตรงนี้แต่เคยเห็นแต่ว่าคนเข้ามาตรวจเนาะตรวจแล้วไม่ผ่านขอบ้านเลขที่ไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับผม ใช่เพราะว่าอย่างช่างไฟผมเขาไม่เล่าให้ฟังนะว่า
ครับ
แถวหมู่บ้านเขาอ่ะการไฟฟ้ามาไล่ให้เปลี่ยน
ครับ
ลิงก์ในตู้เป็นระบบใหม่ทั้งหมดเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
เท่าที่ผมถามเขานะ แต่ก่อนเวลาฟ้าผ่า มันจะลงตามเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
ตามทีวีตามอะไร ครับผมแต่ทีนี้พอมีระบบตัวนี้มาเครื่องใช้ไฟฟ้าเวลาฟ้าผ่ามันจะไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ก่อนนะผมก็ไม่เชื่อ ครับผมว่าตอนนั้นอ่ะฟ้าลงอยู่ข้างหลังโรงงานเนี่ย
ครับ
ครับผมก็เดินระบบเป็นตัวใหม่ครับข้างหลังโรงงานเลยเปิดทีวีอยู่แท้ๆครับ
เปี้ยง
เปี้ยงทีวีไม่เป็นไรเลยครับผม
โอ้
ครับ ผมก็เลยเชื่อเลย
มันป้องกัน
ใช่มันเป็นระบบต้องป้องกันนะครับผม
โอ้นะครับ
ครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันจะลงดินทั้งหมดเลย ครับผม
อ๋อตัวนี้เรามีระบบต่อให้คือความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับสำหรับบ้านของบ้านน็อคดาวน์ของลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าและที่สำคัญนะครับไม่มีเสียง
มันจะลงดินทั้งหมด ครับ ใช่ ใน
นี่คือสายใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ยสายดิน ที่เราใช้ครับผม เราใช้สายดินเบอร์ 10ให้เลยครับเป็นทองแดงแท้ครับผมไม่ใช่สายมิเนียมครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับ
หน้าปอกไปขายมาก
เรา นี่ครับเราใส่ใจทุกรายละเอียดครับ
โอ้ครับ
มันมีทั้งสายมิเนียมทั้งสายทองแดงครับแต่เราเลือกเป็นทองแดงให้ลูกค้าไป
ครับ ทองแดงล้วน
ใช่ครับมันจบกว่าครับ
ตัวนี้จะตอกลงดินเหรอครับตอนนี้ไปส่งแล้ว
ใช่อันนี้เป็นสายดินอันนี้คือจะให้ลูกค้าให้ช่างที่ว่ามาติดเดินสายไฟจ้ำเข้ากับตัวตู้คอน sumer
อ๋อ
เดินลงดินให้ครับผมแต่เราก็เผื่อสายให้ยาวไว้ให้ลูกค้า
ครับ
ครับผมเพื่อความสะดวกของลูกค้า
อ๋อ เพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยของลูกค้า
ใช่ครับผมไม่อยากให้มาต่อครับอยากเอาตัวเนี้ยไปต่อลงตอกลงกับแท่งกราวไปเลยครับผม
อืม
ครับมันจะจบกว่า
ครับคือไม่ต้องมาต่อเองไม่ต้องมาอะไรเราทำไว้ให้แล้วแค่ไปตอกลงแท่งกาวก็สามารถ
ครับ ใช่ครับผม ใช่ ครับคือเราใช้เป็นสายทองแดงแท้ให้เลย
อ๋อ ครับ
ครับคือเราใส่ใจทุกรายละเอียดครับผมครับ
ครับสุดยอดมาก
ว่าจากประสบการณ์การใช้งานจริงครับเพราะว่าเราเจอมากับตัวแล้วครับ
<laughs> อ๋อสุดยอดมาก
เพราะว่าระหว่างพวกมีเนียมเรียกว่าอะไรอ่ะพวกสายไฟฉนวนข้างในอ่ะ
ครับ
มันมีทั้งมีเนียมต้องมีทองแดงครับการนำกระแสทองแดงจะดีกว่า
อ๋อ
ครับผมเนี่ย
โอ้โอเคมากนี่หลังนี้เสร็จขอมารีวิวอีกนะครับหลังนี้
ครับ ได้ครับยินดีครับผม
โอเคหลังนี้ก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวรอบนอกครับผมครับสวัสดีครับก่อนหลังนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผมสวัสดีครับผม